สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอช่อง สามสามศูนย์สาม Live นะครับวันนี้ก็มาเจอกับเกมตำนานจอมภูตถังซานนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวทีมพิษของผมนะครับที่ผมมองว่ามันเก่งที่สุดในตอนนี้นะครับ สำหรับทีมพิษนะครับ สำหรับสายเติมน้อยเติมปานกลางนะครับส่วนสายเติมเยอะเนี่ยมหาเศรษฐีดูไบเนี่ยก็คุณจะเล่นอะไรคุณก็เก่งนะครับอืม เพราะว่ามันเติมเยอะไงของมันแน่นกว่าของ ของคนอื่นเขาเนาะเออก็ตรงนั้นก็ปล่อยผ่านนะครับ มาดูทีมผมกัน ดีกว่าเนาะก็จะมีทีมทีมนี้นะครับก็มู่ไปปีปีตงไอ้อ้วนแล้วก็เย่หลิงหลิงนะครับแล้วก็ออสการ์เนาะ อ่าเย่หลิงหลิงเนี่ยคือมันสามารถใช้สลับกับถังซานได้นะครับอืม สองตัวนี้เนาะ ที่เป็นทีมที่ดีที่สุดในตอนนี้สำหรับผมนะครับอืมที่ผมมองว่ามันดีเนาะ ก็ ถามว่าทำไมผมไม่ใช้ปู่พิษนะครับเพราะปู่พิษมันผมยังมองไม่เห็นประโยชน์ของมันนะครับอืม ปีปีตงเนี่ยถ้าจะเอามาแทนปีปีตงเนี่ยผมว่า ไม่ได้ครับ damage ก็ไม่พออยู่ดีเนาะเพราะปีปีตง damage มันก็เยอะเหมือนกันครับไม่น่าเกลียดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมัน มันอะตัวมันอะมันจะสามารถอ่าดูดพลังงานวิญญาณนะครับของฝั่งศัตรูนะครับเอามาให้กับ กับเราเนาะเออกับตัวมันเองนะครับเพื่อที่จะให้ใช้ ulti ไวขึ้นนะครับเออ ก็เดี๋ยวลองไปตีให้ดูก่อน กันก่อนเนาะเออ เดี๋ยวลองไปตีให้ดูนะครับ อันนี้คือไปใช้ทีมของ เย่หลิงหลิงนะครับอืม เดี๋ยวทุกคนรอรอดูเนาะ ว่ามันจะมีพลังงานบวกสิบมาอยู่นะครับ พลังงานบวกยี่สิบห้าเนาะเมื่อกี้นี้ เนี่ยพลังงานบวกยี่สิบห้านะครับ เนี่ยพลังงานบวกสิบเห็นไหมเห็นไหมขึ้นมาแล้ว เออ นี่นะครับมันจะมันจะทำให้เราแบบว่าใช้อันติไวขึ้นนะครับ เนี่ยตามนี้เลยเนาะ คืออย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าถ้าตัวแท้งตายนะครับคือทีมพิษจะเล่นยากมากๆนะครับตอนนี้เนาะ อืม เห็นไหมฮะมันใช้ skill รัวๆเลยนะครับ เห็นพลังงานบวกสิบอีกแล้วเห็นไหม เนี่ยฮะ แล้วคือ damage มันมันแรงนะครับ มันไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ปีปีตงอ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดู damage เนาะ damage ที่มันทำอ่ะเออ คือถ้าถามว่าอ้าวแล้วแล้วทำไมไม่เอาปู่พิษมาแทนเย่หลิงหลิงก็ทุกคนก็เห็นสภาพอยู่นะครับ ว่าตัวแท้งเนี่ย คือถ้ามันตายอ่ะ ก็ ทุกคนทีมแถวหลังก็ตายอ่ะครับเออ เอาถังซานมาแทนอ่ะยังยังพอวัดพอวัดไปได้นะวัดดวงไปเนาะเออ เพราะว่าถังซานมันยังล็อก monster ไง แบบไม่ให้ตัวแท้งเราตายไวอะครับอืม อืมระเบิดเงี้ย คือมันใช้ ulti แบบ ถี่ๆเลยอะครับทีมผมอะ ดูดิเห็นปะ ใช้รัวๆนี่แหละข้อดีของปีวีตรงเนาะ <coughs> เห็นไหมอย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าถ้า damage ไม่พอ ถ้า damage ไม่พอนะฮะต่อให้มายืนได้นะครับเวลาก็ไม่พออยู่ดีฮะไม่ทันนะครับอืม อ่ะ เดี๋ยวมาดู damage กัน นี่นะครับ damage ปีปีตรงสามแสนห้านะครับ เยอะนะครับไม่น่าเกลียดนะ เออส่วนไอ้อ้วนผมนี่คือ damage นี่โดดเลยฮะ เพราะว่าผมปั้นมันเยอะนะครับถ้าปีปีตรงสักแปดสิบเหมือนกันเนี่ยวิวแปดสิบเหมือนกันเนี่ย ก็น่าจะสูสีเนาะน่าจะประมาณสักหกแสนกับแปดแสนอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะฮะเออ แต่เดี๋ยวผม test ให้ดูอีกอย่างก็คือ ผมจะ test เอาปู่พิษลงมานะครับอืมเอามาแทนปีปีตรงเนาะ ทุกคนจะได้รู้นะว่า อ้าวผม <coughs> อ่ะผม อย่างนี้ดีกัน เป็นพิษสามตัวไปเลยดีกว่าเออที่ทุกคนใช้กันอยู่ใช่ไหมก็จะมีปีปีตรงตู้กระโปงแล้วก็ไอ้อ้วนเนาะ มันไม่ไหวนะครับเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูแล้วกันนะ ตัวแทงนี่คือแบบ เห็นปะ ฮิวตัวเดียวมันไม่ไหวแล้วครับตอนเนี้ย ดูดิฮิวแทบจะไม่ทันนะครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันเนาะถ้าตัวแทงเราตายคือจบครับ ยังไงก็ตายนะฮะดูดิเห็นปะ อ่ะตัวหลังโดนแล้วครับโดนล้วงละ แล้วดูมอนมันตีดูมันตบ ดูดิปูพีก็จะตายละ อย่างมันแรงมันแรงก็จริงนะครับแต่ว่า อย่างที่รู้ๆกันนะตัวแทงเราตายคือจบครับเนี่ยดูดิ ไม่ได้เล่นครับ เนี่ยไม่ได้เล่นครับ ทีนี้ก็ทุกคนก็น่าจะตัดสินใจได้แล้วว่า ควรจะจัดทีมยังไงเนาะ อืม ตามนี้เนาะ ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะ ถ้าทุกคนสงสัยอะไรก็ เม้นไว้ใต้คลิปผมได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะไปตอบเนาะ เออ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ